คุณนายจากพนักงานบริษัทเอกชน ผันตัวเองมาเป็นผู้ประกอบการธุรกิจเกษตร ด้วยการส่งเสริมชุมชนปลูกถั่วแระญี่ปุ่น เป็นอาชีพเสริมจากการทำนา โดยผลิตภายใต้มาตรฐาน จี เอ พี เพื่อนำมาแปรรูปเป็นผลิตภัณฑ์เพื่อสุขภาพ อย่างนมถั่วแระญี่ปุ่น ด้วยกระบวนการพาสเจอไรส์ที่สามารถเก็บไว้ได้นานถึง หนึ่ง อาทิตย์ และยังคงคุณประโยชน์ไว้ได้อย่างครบถ้วนค่ะ
จุดที่พี่ขายตรงตลาดตลาดออฟไลน์อะค่ะมันจะเป็นตลาดสุขภาพของเชียงใหม่ค่ะใน Modern Trade ก็จะมีของเชียงใหม่นะคะแล้วก็ช่องทางทางออนไลน์ตอนนี้ก็จะมีในเพจประมาณเดือนละ หกถึงเจ็ดพัน ขวดนะเขาก็เหมือนว่าจะสั่งเป็นแบบ pre-order อย่างเงี้ยค่ะ
กระบวนการผลิตที่ได้มาตรฐานจะทำให้ผลิตภัณฑ์มีคุณภาพ ผู้บริโภคเกิดความเชื่อมั่น และเป็นที่ต้องการของตลาด เจ๋งแบบนี้กดไลค์ให้เลยค่ะ สนับสนุนโดยธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตร